ป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้อง รีวิวเหรียญครบรอบร้อยปีกรมทหารม้ารักษาพระองค์ วันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เหรียญคู่รัชกาลที่เก้าเนาะเหรียญคู่รัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่หกพี่น้องรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่หกพ่อหลวงข้างหลังก็เขียนว่าสิบบาทพี่น้องสิบบาทครบรอบของเงินทหารม้าร้อยปีกรมทหารม้ากรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์เนาะพี่น้องเนาะป้าเดือนก็มารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อพี่น้องหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องนี่รัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่หกเนาะพี่น้องเลขหกเนาะนั่นเลขหกรัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่หกโอ้ยเสียงใดปานน้ำก็ดังดังพี่น้องป้าเดือนเบาได้ยินบ่น้อเนาะคันบ่นั่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องรีวิวยามมื้อคืนอันนี้เหรียญสิบกรมทหารม้ารักษาพระองค์นี่ป้าเดือนให้เบิ่งเหรียญอันนี้ป้าเดือนเลยบ่เคยแกะออกมาเลยเด้พี่น้องได้มาแบบใดก็อยู่จั่งซั้นเอาไว้จั่งซี้เลยตลอดป้าเดือนบ่แกะออกจักเที่ยเอาไว้จั่งซี้เลยบ่แกะเด้พี่น้องให้พี่น้องเฮาเบิ่งจั่งซี้ล่ะนี่ครบรอบร้อยปีกรมทหารม้ารักษาพระองค์คันเขียนจั่งซี้ป้าเดือนอ่านออกอยู่พี่น้องคันอยู่ในเหรียญยังค่อยอ่านบ่ได้มันตัวน้อยป้าเดือนอ่านบ่ได้ป้าเดือนอ่านได้อยู่คันตัวใหญ่ๆจั่งซี้เพราะว่าขยายออกก็สิเห็นนี่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบจั่งซี้ออกเห็นอยู่พี่น้องเห็นชัดอยู่เพราะว่าคันตัวหนังสือน้อยๆอยู่ในอั่นเหรียญป้าเดือนอ่านบ่ค่อยรู้เรื่องป้าเดือนตาบ่ค่อยดีพี่น้องขนาดใส่แว่นก็บ่ขยายก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้ออันใดบ่ดีบ่งามกราบงามๆในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนแหน่เด้อพี่น้องพอได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปป้าเดือนก็บ่เก่งดอกมือใหม่หัดขับหัดอั่นรีวิวเหรียญแหมพี่น้อง หัดรีวิวเหรียญ กลับเคลื่อนไปทางหน้าก็ได้พี่น้องเฮาล่ะซอยเป็นกำลังแรงใจให้เนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องกราบงามๆในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากช่องป้าดวงสองกับดวงเดือนสี่สิบเก้านี่เด้อพี่น้อง เพราะว่าป้าเดือนเฮ็ดอยู่สามช่องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ก็ขอบคุณหลายๆให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาโชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงสุขคนทั้งครอบครัวเด้อพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนก็สิขออนุญาต กราบงามๆในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องให้พี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยกันใดบ่ดีบ่งามก็ได้เว้าบ่ชวน ม่วนชวนฟังก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องป้าเดือนก็บ่เก่งทางรีวิว แต่ว่าป้าเดือนมักสะสมเหรียญก็เลยเอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง อยากกันให้พี่น้องเห็นนำเนาะว่าป้าเดือนสะสมเหรียญอิหยังแหน่ ป้าเดือนก็บ่ซื้อบ่ขายดอกพี่น้อง บ่ซื้อบ่ขายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอั่น อันไปซื้อมาอยู่ซื้อมาจั่งซี้ซื้อมาจากอั่น อันนี้ป้าเดือนซื้อมาจากอั่น ไปรษณีย์ได้สมัยตั้งแต่ โดนโดนพู้นพี่น้อง ตั้งแต่อั่นนายหลวงเราบ่ทันได้อั่น อั่น สิ้นพระชนม์พู้นตั้งแต่ยังเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วล่ะบ่มีแล้วบ่มีคือเก่าแล้วพี่น้อง อันนี้ป้าเดือนไปซื้ออยู่ไปรษณีย์ เพิ่นเฮ็ดขายแต่ก่อนนี่เพิ่นวางในตู้ตู้กระจกขาย บัดทีนี้ป้าเดือนก็มีเงินตามกำลังทรัพย์เนาะป้าเดือนเห็นป้าเดือนก็ไปเก็บไว้เพราะว่าป้าเดือนมักสะสมพี่น้อง ป้าเดือนเห็นป้าเดือนก็ไปซื้อมาไว้แต่ก่อนนี่วางแล้วขายหลายหลายคันป้าเดือนมีเงินป้าเดือนก็สิ ซื้อมาหลายอยู่อันนี้ บางครั้ง ไปจั่งซี้ก็มีเทื่อละบ่หลายก็ซื้อมาไว้ส่ำนี้ล่ะส่ำพี่น้องเห็นนี่ล่ะ แต่ว่าซื้อมาช่วงนั้นป้าเดือนแจกคนหลายแต่ก่อนนี่ป้าเดือนบ่คิดว่าสิได้อั่น มาเฮ็ดจั่งซี้ ได้มาป้าเดือนก็ไปแจกซื้อมาแล้วก็เอาไปแจกคนพี่น้อง เดี๋ยวนี้เซาแจกแล้วเดี๋ยวนี้เซาแจกแล้วพี่น้อง เพราะว่าเก็บไว้แต่รีวิวให้เบิ่งเพราะว่ามันบ่มีอีกต่อไปบ่มีแล้วเขาเจ้าบ่ผลิตอีกแล้วพี่น้อง ป้าเดือนก็เลยเก็บไว้แต่ก่อนนี่ป้าเดือนแจกผู้นั้นแจกผู้นี้ อันเป็นแจกเป็นซองจั่งซี้ล่ะห่าลางอันก็สิบบาทห่าลางอันก็ ยี่สิบบาทป้าเดือนแจกไปแจกเป็นเหรียญจั่งซี้ล่ะเทิงเป็นแบงก์พี่น้อง เดี๋ยวนี้เซาแจกแล้วแต่ก่อนแจกอยู่ป้าเดือนบ่คิดว่าป้าเดือนสิได้มาเฮ็ด YouTube จั่งซี้ ก็เลยเอามาเล่าให้พี่น้องเราฟัง บัดนี้ก็เลยเก็บไว้ก็ แจกเขาหลายเจ้าของเก็บไว้ มีอยู่อย่างละเหรียญพี่น้อง เก็บไว้นี่ล่ะ มีแต่แจก แต่กี้แจกลูกเดียวได้มาไปซื้อมาจากไปรษณีย์ก็มาแจกคนผู้ใดขอก็ให้เบิด บัดนี้บ่เป็นคือเก่าแล้วบัดนี้ ป้าเดือนบ่คิดว่าอั่น อันนั่นเขาเจ้าเซาผลิตแล้วเนาะพี่น้อง เราก็เลยแจกบ่ได้บัดนี้ มีจำกัดเลยบัดนี้มีจำกัดพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อก็เลยเอามาเว้าให้พี่น้องเราฟัง บัดนี้ก็เหลืออยู่อันละอันหนึ่งพี่น้อง เก็บอนุรักษ์ไว้ ไว้ข้างหน้าไว้ให้ลูกหลานเราเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เสียงอันนั้นเสียงไดร์ปั่นน้ำรบกวนก็ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าอั่นป้าเดือนอยู่ใกล้หม้องหม้องถังน้ำโพด อยู่ติดกับที่นอนป้าเดือนเลยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้อง อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยกราบงามในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขออนุญาต <coughs> เอาเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเสียงไดร์ดังแรงโพด สวัสดีค่ะ Thank you you so much for watching. Thank you.